วันนี้ผมจะพา มาดู พระสมเด็จ อีกแบบหนึ่งอย่างหนึ่ง หลายๆท่านก็ว่ามันจะแบบหนึ่งอย่างหนึ่งยังไง นี่ก็คือพระสมเด็จโดยทั่วไป แต่เราไม่ค่อยได้พบได้เจอไม่ค่อยได้เห็นครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เห็นกันไหมครับนี่คือความหนาความบางของพระสมเด็จ ซึ่งหลายๆท่าน ไม่เคยเห็น นี่ครับ เคยได้ยินแต่เขาพูดกัน เนาะครับว่า สมเด็จบาง นางหนา นี่ครับองค์นี้ บางมากครับบางกว่าเหรียญบางเหรียญอีก แต่พระองค์นี้เป็นพระเก่านะครับ จะมีรอยนิ้วมือในการกด ตามที่ผมเคยบอกว่าพระถ้ามีรอยนิ้วมือในการกด โอกาสที่จะเป็นพระแท้สูง ก็อย่างที่ผมเคย ทำคลิปไปนั่นนะครับเนาะ ว่าพระนี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่ เนื้อหามวลสารเหมือนกันครับนี่เห็นไหมครับนี่เม็ดแดงๆกระจัดกระจายเม็ดแดงๆดำๆรอย เหี่ยวยุบยับย่นถ้าพระกดมือเขาจะมีรอยแบบนี้ครับไม่ว่าเนื้อ ผงเนื้อดิน เนี่ยครับผม พระองค์นี้ ผมไม่มั่นใจนะผมว่าอันนี้เป็นคราบกุ นี่ครับคราบกรุนี่จะแข็งมาก บางคนนึกว่าเอากาวมาทาอันนี้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมนะครับเนาะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปกโพ หนึ่งใน พิมพ์ที่ได้รับความนิยมกัน นี่ครับ ปกโพฐานแซม แต่มีความคลาสสิกตรงที่ว่าไม่ได้ตัดปีก เนี่ยครับมวลสารทั่วๆไปก็มีกระจัดกระจายกัน เนี่ยองค์นี้ถ้าคนหมั่นสังเกตก็จะเห็น เส้นบังคับพิมพ์ เห็นไหมครับ นอกจากบล็อกออกไปก็จะมีเส้นเล็กๆอีกเส้นหนึ่ง เนี่ย ก็เหมือนเราดูพระเหรียญนะครับพระเหรียญก็ดูขอบข้าง พระสมเด็จก็ดูได้ครับขอบข้าง เพราะว่า ส่วนมากก็จะเจอ องค์ที่ว่าตัดแล้วขอบข้างเหลือครับ นี่ครับพระไม่ได้อยู่ที่หนาที่บางที่เก่าที่ใหม่ครับผม ถ้าสร้างแบบเดียวกันเป็นสมเด็จวัดระฆังก็เหมือนกันหมดครับ การดูพระสมเด็จ เราดูขอบข้างเพื่ออะไร นี่ครับ ดูขอบข้างเราก็ดูหลักฐาน นี่คือรอยตัด บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่ารอยตัด พระสมัยโบราณโบราณเขาไม่ได้ปั๊มเครื่องครับ เขาจะตัด ในเมื่อเวลาตัดมันก็จะมีร่องรอยทิ้งไว้ นี่ครับ เห็นไหมเม็ดมวลสารเนี่ยกระจัดกระจายเต็มองค์พระ ถ้าเป็นสีแดงก็ยิ่งเห็นชัด นี่ครับผม พระไม่ได้อยู่ที่พิมพ์ครับ อยู่ที่เนื้อ เนี่ยครับ เห็นไหม พระองค์นี้เนี่ย เป็นพระเก่า เนื้อจะแก่น้ำมัน เราสังเกตดูเห็นไหมครับเนี่ยคราบน้ำตาลไม่ไหม้นี่ก็คราบน้ำมันตังอิ่วคราบน้ำอ้อย นี่ครับ ถ้าเราไปเจอพระแบบนี้นี่ โอกาสที่จะเป็นพระแท้ก็สูง เพราะว่าความหนาความเข้มของพระเนี่ย จะกระจัดกระจายเป็นธรรมชาติ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวหน่อยๆ เพราะว่าเครื่องมือไม่พร้อมนะครับเนาะ อาจจะทำให้ตาลายก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย มวลสารทั้งนั้นถ้าเราดูดีๆ ยิ่งไปได้กล้องพันเอ็กซ์นี่ ยิ่งเห็นชัดครับผม พระ ถ้าเนื้อแท้ไม่ว่าเราจะดูตรงไหนครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เม็ดดำๆ รอยปริ รอยแยก ต้องมีครับ ในธรรมชาติของ นี่องค์นี้เห็นชัด ตรงนี้เห็นชัดเลยครับ เห็นไหม รอยปริ รอยแยกต้องมี แล้วโดยเฉพาะพระที่แตกที่หักเนี่ยครับ ทำไมบางคนถึงชอบดูพระแตกพระหัก มวลสารเนี่ยมีทั่วองค์พระไม่ว่าข้างนอกหรือข้างในนี่เห็นไหมครับ ขนาดว่าแตกบินแล้วเราเห็นข้างในไหมครับเนี่ยเม็ดดำๆเนี่ยนะครับเนี่ยนี่แหละครับ พระสมเด็จ มวลสารก็จะกระจัดกระจายไปทั่วองค์พระไม่ว่าในเนื้อพระหรือนอกเนื้อพระนี่ครับเนี่ยรอยปริรอยแยกต้องมี อันนี้เขาเรียกว่ารอยเหี่ยว พระสมเด็จเก่าๆก็จะมีรอยเหี่ยว เขาเรียกว่าเหี่ยวฉ่ำนวล นี่ครับ พระก็จะมีความฉ่ำความนวลเหมือนพระเปียกน้ำมัน เปียกน้ำมันหมูเราเนี่ยแหละครับ คือพระองค์นี้แก่น้ำมันตังอิ่ว ก็จะทำให้เนื้อพระเปียก เขาก็เลยเรียกกันว่าเหี่ยวฉ่ำนวล เนี่ยเราเห็นไหมครับเนี่ยร่องรอยความเก่าพระก็จะมีความเหี่ยวความฉ่ำ